สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ปี 2022 นะครับ ก็จะมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ ผมเก่งนะฮะจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับ ผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็ก กระดาษ ขวดแก้ว พลาสติก น้ำมันพืช แล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันเปิดทำการวันแรกของปีนะครับ ผมก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีแล้วก็เป็นปีที่สดใสสำหรับทุกๆท่านเลยนะครับ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ ปลอดภัยนะครับ ผมจากในเรื่องของภัยโรคระบาดต่างๆนะครับ ผมเพราะว่าในปีนี้เองเนี่ยแน่นอนเราก็ต้อง สู้กับในเรื่องของโรคระบาดกันต่อไปนะครับ ผมเพราะยังไงมันก็ยังไม่หายไปแน่ๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือ เราจะต้องอยู่กับมันให้ได้ยังไงที่เราจะปลอดภัยที่สุดนะครับ ผมเนาะก็สำหรับเช้าวันนี้นะครับ เป็นวันเปิดทำการนะร้านจะค่อนข้างแบบยุ่งๆแน่นๆนิดนึงนะครับ ผมแล้วก็ในช่วงเช้านะครับ เราก็ได้มีการเขาเรียกว่าอะไรนะ swab นะครับตรวจโควิด ATK นะครับผมทั้งบริษัทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผลก็ออกมาเป็นลบทั้งบริษัทนะครับเพราะว่าบริษัทเราเนี่ยค่อนข้างจะซีเรียสมากในเรื่องของการป้องกันในเรื่องของโรคระบาดนะครับผมเนาะเพราะถ้าเกิด คนของเราปลอดภัย บริษัทก็จะปลอดภัย ลูกค้าของเราก็จะปลอดภัยนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องเน้นย้ำเสมอนะครับ ในเรื่องของความปลอดภัยเนาะโอเค เปิดมาปีใหม่ราคาแต่ละรายการเป็นอย่างไรกันบ้างในวันเปิดร้านนะครับ ผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปอัปเดตเนาะและที่สำคัญก็คือรายการสินค้าตัวไหนที่ควรจะระวังในช่วงปีใหม่เดี๋ยวผมก็จะทยอยแจ้งให้ทราบนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกับตัวแรกกันเลยที่ผมได้รับข่าวสารแจ้งเตือนมานะครับ ว่าควรจะระวังเนาะ จะเป็นในส่วนของขวดช้าง นี่นะฮะ ขวดช้างนะครับผมตอนนี้นะฮะอย่าสต็อกเยอะอย่าสต็อกเยอะนะครับเพราะว่า ทางโรงงานนะครับทางโรงงานเพื่อนผมเนี่ยเขาได้แจ้งเตือนมานะครับผมว่า ขวดช้างหลังปีใหม่ให้ระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าราคาอาจจะมีการปรับสวิงลงนะครับผมตัวนี้ที่ต้องระวังเนาะแต่ตอนนี้นะครับณวันนี้นะที่เราคุยกันอยู่นะวันที่3 มกราคม วันนี้ช้างหน้าร้านผมซื้ออยู่ลังละ13 บาทนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเป็นพวกรีโอแบบนี้นะฮะผมก็จะซื้ออยู่ที่11 บาทนะครับผมรีโอนี่ราคานิ่งนะฮะต่อมาเปิดปีมานะครับผมที่น่าดีใจก็คือราคากระดาษนะครับผมเนาะ กระดาษเล่มสีกระดาษนิตยสารสีกระดาษเล่มย่อยต่างๆนะครับผมเนาะเช่นลูกอัดแบบนี้ นี่ พวกกระดาษย่อยๆสีๆแบบนี้นะครับทั้งหมดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นสีชมพูสีขาวสีอะไรก็ตามแต่พวกนี้ราคานะครับผมมันมีการ ปรับขึ้นมาในช่วงปลายปีนะฮะตอนนี้กระดาษรวมแบบนี้นะครับหน้าร้านผมเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ2 บาทกิโลกรัมละ2 บาทนะฮะต่อมาเจ้าตัวนี้พวกกระดาษแข็งกล่องลังน้ำตาลกระดาษแข็งกล่องลังน้ำตาลแบบนี้นะครับผมก่อนที่เราจะปิดปีใหม่กันก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าราคามีการปรับขึ้นมาเนาะณวันนี้เปิดปีมานะครับกระดาษแข็งสตาร์ทที่3 บาท 70 3 บาท 70สำหรับพวกกระดาษแข็งเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของกระดาษขาวดำกันบ้างนะครับ ว่ากระดาษขาวดำเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ กระดาษขาวดำถ้ามีคนจำได้นะครับผม เนาะตอนนี้ขาวดำเราเก็บไว้ใน big bag นะครับมันเก็บง่ายดี นี่ กระดาษขาวดำแบบนี้นะครับผมกระดาษสีขาว A4 ที่พิมพ์ด้วยหมึกสีดำหรือกระดาษพิมพ์2สีนะฮะเช่นสีขาวสีดำอะไรอย่างนี้กระดาษขาวดำ ราคาช่วงปลายปีที่แล้วมันปรับขึ้นมา50ตังค์ก่อนร้านปิดนะครับผมตอนนี้นะครับกระดาษขาวดำเนี่ยผมจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ6บาทกิโลกรัมละ6บาทนะครับผมเชือกพลาสติกหน่อยครับโน้ต สำหรับเชือกพลาสติกนะครับผมเชือกพลาสติกนะครับตอนนี้นะฮะหน้าร้านนะครับก็จะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ3บาทเชือกสายพลาสติกขายได้ทุกสีเลยขายได้ทุกสีเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูน้ำมันพืชกันต่อเนาะ สำหรับน้ำมันพืชเปิดปีมานะครับผมก็จะซื้ออยู่หน้าร้านอยู่ที่ปี๊บละ465บาทนะครับถ้าเป็นกิโลก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ24บาทนะฮะน้ำมันพืชเก่าหลังจากที่ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วนะครับก็ ไม่ต้องเททิ้งนี่เอามาขายได้เลยนี่พี่เขาเอามาขาย1คันรถกระบะไงเนาะน่าจะเป็นร้านรับซื้อมา เนาะอันนี้ก็กำลังทำการเทกันอยู่นะครับผมเนาะเทลงอะไรกันอยู่ให้เรียบร้อย อันนี้ก็คือเขาไม่มีปี๊บมาแล้วก็ใช้เป็นปี๊บผมแล้วก็เดี๋ยวถ่ายลงปี๊บผมนะครับแล้วก็เดี๋ยวนับปี๊บตรงนู้น นะว่าอะไรยังไงบ้างเห็นไหมอันนั้นคือวิธีการอุดปี๊บ นั่นเจ้าน็อตกำลังอุดปี๊บอยู่ อุดปี๊บก็คือใช้หนังสือพิมพ์อุดไม่ให้น้ำมันมันกระชอกมาเวลาจะเก็บเนาะ นี่ เก็บเข้าไปเรียบร้อยตัวนี้นะครับเราส่งไปทำในส่วนของไบโอด้วยนะครับตอนนี้น้ำมันพืชนะครับเราส่งอยู่2โรงงานเนาะจะมีส่งไปที่ผลิตอาหารสัตว์แล้วก็จะส่งไปโรงงานไบโอดีเซลนะครับผมเพราะว่าเพิ่งจะมีการติดต่อดีลกันนะครับก็คิดว่าปีนี้เนี่ยน้ำมันพืชน่าจะสดใสน้ำมันพืชน่าจะสดใสเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของแบตเตอรี่กันบ้าง สำหรับแบตเตอรี่นะครับเปิดปีมานะครับผมพบว่ารถเรา1คันแบตเตอรี่หมดนะครับกำลังรอร้านแบตมาเปลี่ยนให้นะครับผมสำหรับแบตขาวนะครับวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ24 บาท24 บาทต่อไปแบตดำครับแบตดำแบตสีดำแบตสีดำวันนี้นะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ19 บาท19 บาทแต่ถ้าเป็นแบตสีแบบนี้อย่างที่คุณเห็นอยู่ในกล้องนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบตสีฟ้าแบตสีแดงแบตสีเขียวล้วนนะครับแบตสีจะอยู่ที่กิโลกรัมละ23 บาท23 บาทแต่ถ้าเกิดเป็นพวกแบตรถมอเตอร์ไซค์หรือแบต UPS เล็กๆแบตแห้งสีดำๆเล็กๆนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ22 บาท22 บาทนะครับผม22 บาทตอนนี้ยังรับสมัครพนักงานอยู่นะครับผมตอนนี้คนไม่พอนะฮะกำลังรับเพิ่มนะครับอยากได้ปีนี้นะครับอยากได้คนอีก8คนเข้ามาร่วมงานด้วยกันนะครับผมเนาะขวดเพชรหน่อยครับโน้ตขวดเพชรหน่อย ขวดเพชรใสแบบนี้นะครับผมวันนี้นะครับหน้าร้านนะครับเปิดปีมานะครับผมจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ8 บาท8 บาทนะครับอันนี้จะเป็นพวกกระดาษย่อยเล่มอยู่ในนี้อันนี้กิโล2 บาทเนาะขาวดำเมื่อเช้าเทมานุชระวังรถนะครับ ขาวดำเมื่อเช้าเทมาชุดใหญ่เอ้ยไม่ใช่ขาวดำกระดาษขาวดำเอ้ยกระดาษลังกระดาษลังโอ้โหพูดผิดพูดสวดพูดเพียดหมดแล้วเนี่ย เนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระดาษลังน้ำตาลนะครับเมื่อเช้าเทเข้ามานะครับเนาะตอนแรกตรงนี้โล่งหมดเลยตอนนี้เท เปิดปีมาวันแรกเนี่ยมันจะแบบ ยุ่งยุ่งแน่นๆนิดนึงเนาะผมก็จะพยายามแบบจัดการให้ดีที่สุดเนาะคิวจัดเก็บนะครับผมจะเริ่มวิ่งออกเที่ยวแรกนะครับวันที่ 5 มกราคมนะครับเพราะว่าวันที่ 3 กับวันที่ 4 เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตสางเคลียร์ในร้านให้เรียบร้อยก่อนเพราะว่าปกติแล้วนะครับเปิดปีมาเนี่ยมันจะยุ่งในช่วง 2 วันแรกเนาะวัน2วันแรกจะยุ่งมากนะครับก็คิวจัดเก็บขอเริ่มวันที่5นะแต่ผมไล่เคลียร์ให้หมดเลยเพราะว่าคิวตกค้างไม่มีตอนนี้คิวก็จะเป็นคิวของปีนี้ทั้งหมดนะฮะย้ำอีกทีหนึ่งกระดาษแข็งตัวนี้นะฮะ3บาท70 3บาท70พลาสติกรวมกระมังกระถางเบอร์15วันนี้ราคาเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมวันนี้หน้าร้านก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ7บาท7บาทสำหรับพวกพลาสติกรวมนะพลาสติกรวมนี่จะรวมไปถึงในนู้นด้วยนะอย่างในกองด้วยนะเนี่ยที่คุณเห็นอยู่เนาะไม่ว่าจะเป็นพวกแกลลอนน้ำมันเครื่องแกลลอนน้ำยาล้างจานอะไรต่างๆก็ตามแต่ที่เป็นพลาสติกที่เป็นเบอร์2เบอร์1เบอร์2เบอร์4เบอร์5ย้ำอีกทีหนึ่งพลาสติกที่เป็นเบอร์1เบอร์2เบอร์4เบอร์5นะครับหน้าร้านนะครับจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ7บาทกิโลกรัมละ7บาทนะฮะ อันนั้นเป็นอะไรพลาสติกกรอบ พลาสติกกรอบอะผมต้องบอกตามตรงเลยว่าปีที่แล้วเนี่ยผมเนี่ยสต็อกพลาสติกกรอบเนี่ยเยอะมากเยอะจนทำงานไม่ทันนะครับสำหรับพลาสติกกรอบนะครับผมวันนี้นะฮะหน้าร้านผมเนี่ยจะซื้ออยู่ที่นะครับผมกิโลกรัมละนะครับ1บาทเนาะ อันนี้จะเป็นพวกหนังสือเล่มเดี๋ยวเรากำลังต้องฉีกเนี่ยหนังสือเล่มแบบนี้อันนี้ที่ลูกค้ามาขายเราสีๆเนาะจะอยู่ที่กิโลกรัมละ2บาทแต่อยากเปิดข้างในก่อนเนี่ยถ้าเปิดมาข้างในแล้วเป็นกระดาษสีขาวดำแบบนี้ฉีกเลยฉีกออกมาเลยมันจะเป็นกิโลกรัมละ6บาททันทีนะครับผมเนาะราคามันค่อนข้างต่างกันเยอะมากนะครับนุระวังรถนะมายืนตรงนี้ก็ได้อะ อันนี้จะเป็นเช้าของวันที่3เนาะเพราะฉะนั้นผมจะขอบคุณครับ อันนี้มันเปิดทำการวันแรกนะเพราะฉะนั้นมันจะแบบโอ้โหแน่นไปหมดทั้งร้านเลยเนี่ยกี่คันละ1 2 3 10 ล้อ4นั่น5หน้าบ้าน6 7คันนะครับก็กำลังทยอยกันเข้าออกกันนะครับผมจะรีบบริการให้ดีที่สุดนะสำหรับปีนี้นะเปิดปีมาเนี่ย แน่นอนว่า คนของเรามันไม่พอตั้งแต่ปลายปีแล้วเรากำลังรับเพิ่มเข้าแต่ว่ายังไม่ค่อยได้นะก็เดี๋ยวรับเพิ่มอีกมาเลยอีก8คนต้องการอีก8คนจัดมา อันนี้พวกเหล็กบางกันบ้าง เหล็กบางแบบนี้นะครับผมหน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ6บาท50สำหรับพวกเหล็กบางเนาะแล้วก็อันนู้นอ่ะต้องหันไปทางนู้นนุชระวังรถนะเข้ามาอีกนิดนึงอ่ะหันไปทางกองเหล็กหนาที่เขากำลังขึ้นอยู่บนรถแมคโครเห็นไหมครับที่เป็นหัวแม่เหล็กกำลังขึ้นอยู่เนาะตรง นั่นคือหัวแม่เหล็ก นั่นคือหัวแม่เหล็กเดี๋ยวจะปล่อยลงบนรถ10 ล้อเห็นไหมครับสำหรับพวกเหล็กหนาแบบนี้นะครับที่กำลังขึ้นรถอยู่เนาะไม่ว่าจะเป็นพวกเหล็กก่อสร้างหรือเหล็กที่เหลือจากการก่อสร้างต่อเติมนะครับไอ้พวกนี้นะครับหน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ10บาท50จนถึงที่กิโลกรัมละ12บาท50นะครับตอนนี้นะครับเราไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้มากกว่านี้นะเพราะว่าเป็นพื้นที่การทำงานของตัวรถที่รถแม่เหล็กแมคโครนะครับ มันจะเป็นลักษณะของแม่เหล็กนะครับผมที่ดูดเหล็กขึ้นมาแม่เหล็กดูดเหล็กขึ้นแล้วก็เอาไปวางไว้บน10 ล้อนะครับผมเนาะเราจะเข้าไปในแอเรียการทำงานไม่ได้นะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของวันเปิดร้านนะครับผมต้องบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยมันจะยุ่งยุ่งแน่นๆนิดนึงนะครับแต่ก็ขอบคุณทุกท่านที่ไว้วางใจเรามาตลอดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกี่ปีกี่ปีตอนนี้ร้านผมเนี่ยก้าวเข้าสู่ปีที่ 26 ขวบกว่าๆแล้วนะครับร้านเปิดมาเนี่ย 26 ปีกว่าๆแล้วก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกคนเลยนะครับผมที่ไว้วางใจนะครับและอยู่กับเรามาตลอดนะครับ 26 ปีกว่าๆนะครับก็เขาเรียกว่าอะไรอะเกินครึ่งชีวิตของผมอะเพราะตอนนี้ผมอายุ 30 กว่าๆเนาะก็ 26 ปีอะก็ขอบคุณจริงที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอดแล้วก็ไว้วางใจเรานะครับนำขยะมาขายกับเราตลอดนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับจากใจนะครับแล้วก็เปิดมาปีนี้นะครับผมตั้งใจว่าเราจะพยายามผลิตคอนเทนต์นะครับที่มีประโยชน์ให้ได้มากที่สุดสมมุติว่าลูกค้านะครับท่านใดที่อยากได้คอนเทนต์อะไรแนวไหนนะครับผมหรืออยากให้เราทำการทดสอบอะไรแบบไหนยังไงร่วมคอมเมนต์มาแล้วผมจะเก็บทุกคำคอมเมนต์นะครับผมมาผลิตเป็นคอนเทนต์ต่อไปนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นะครับผมเราจะได้มีคอนเทนต์ใหม่ๆมั่งนะฮะตอนนี้ของเราเนี่ยมีคอนเทนต์อัปเดตราคาทุกๆวันจันทร์วันศุกร์วันอังคารพฤหัสก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมให้ความรู้เนาะส่วนวันพุธก็จะเป็นคลิปที่พาออกไปเที่ยวบ้างดูหน้างานบ้างอะไรบ้างตุกติกจิปาถะใครอยากได้คลิปแบบไหนอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ใน YouTube คุณพิมพ์เหมือนกันได้เลยว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยนะครับผมภาษาไทยนะครับใน Facebook ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเพจเอาไว้นะครับผมส่วนใน YouTube ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้นะครับเวลามีคอนเทนต์ใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดกันเนาะอย่าลืมกดติดตามไว้ในทุกช่องทางนะเพราะว่าเวลามีคอนเทนต์ใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันแล้วก็ที่สำคัญเราจะได้ขยับขยายในเรื่องของผู้ติดตามด้วยนะครับผมเนาะเราจะได้แบบมีฐานลูกค้ามากขึ้นด้วยนะก็ฝากไว้นะครับผมโอเคย้ำอีกทีหนึ่งสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านแบบนี้นะครับผมแบบนู้นนะครับแบบนู้นนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลว่าไม่มีรถไม่มีคนช่วยยกไม่มีคนช่วยขนเหล็กมันชิ้นใหญ่เกินไปคุณไม่ต้องกังวลเลยเนาะผมเนี่ยจะมีรถออกไปจัดเก็บบริการให้คุณนะครับในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับแล้วขั้นตอนก็ง่ายมากลูกค้าสามารถแอดไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line ที่ @cwrecycle นะครับหรือผมแปะไว้ตรงนี้แล้วนะตรงบาร์ข้างล่างเป็น ID นะ @cwrecycle นะครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นนะครับที่เป็นลิงก์เนาะอยู่บนแคปชั่นเนาะลูกค้าแค่แอดไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่นะครับลูกค้าเรารับเงินโอนอย่างเดียวสบายใจได้เลยนะครับผมโอ้กี่คันแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6นู่นเป้านู่นนะมาอีกคันแล้ว7คันแล้วนู่น หน้าบ้านเยอะมากต้องเดี๋ยวไปจัดสรรรถนะครับผมเนาะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตไปดูแลรับลูกค้าก่อนนะเพราะว่าวันนี้เปิดมาวันแรกนะลูกค้าค่อนข้างเยอะมากเลยแล้วก็10 ล้อก็เข้าด้วยนะครับวันนี้รู้สึก10 ล้อจะเข้า2คันบ้างเดี๋ยวผมจะต้องรีบไป manage ก่อนนะครับผมเนาะจะได้ไม่ติดขัดใดๆนะครับก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามมาตลอดนะครับผมตอนนี้เราทำ YouTube มาได้นะครับเข้าสู่ปีที่2อะเนาะใช่ไหมที่เราทำ YouTube ทำ Facebook กันมาเข้าปีที่2แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับผมตอนนี้ใน Facebook ก็ได้จะไป 8,000 แล้วมั้งส่วนใน YouTube นี่ก็ได้จะเกือบ 5,000 ก็ฝากกดติดตามเอาไว้นะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อไปขอบคุณครับ